เรื่องราวสุดฉาวโฉ่ร้านเช่ารถในเชียงใหม่ ถึงกับต้องออกมาแฉพฤติกรรมสุดแสบของทีมแข่งรถ ที่เล่นเอาฮาด้วยการเช่ารถไปถอดอะไหล่ เรื่องนี้มันหยดติ่งกว่าที่คิด เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในวงการแข่งรถ และยังเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนทำธุรกิจอีกด้วย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อร้านเช่ารถแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ได้ออกมาโพสต์เปิดเผยถึงพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมของทีมแข่งรถทีมหนึ่ง ที่ได้เช่ารถจากทางร้านไปแต่กลับนำรถไปถอดอะไหล่ช่วงล่างด้านหลังออกเพื่อนำไปใช้กับรถแข่งของตัวเองในสนามกีฬาสมโภช 700 ปีเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา เจ้าของร้านถึงกับต้องออกมาตั้งคำถามว่า มันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยหรือ หน้ามืดตามัวไม่รู้ผิด รู้ถูกแก้ปัญหาแบบนี้เลยหรือ และดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรก เพราะมีผู้ประกอบการรถเช่ารายอื่นๆ ก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจจากการตรวจสอบด้วย GPS พบว่ารถถูกนำไปจอดอยู่ที่สนามกีฬา 700 ปีเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันรถยนต์ทำให้เจ้าของร้าน ต้องเข้าไปพูดคุยกับผู้จัดการทีม และได้รับคำยืนยันว่าจะรับผิดชอบเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ให้ทั้งหมดถึง 3 ชิ้น พร้อมทั้งชดเชยค่าเสียหายจากการเสียโอกาสในการปล่อยเช่า ประเด็นที่น่าสนใจ ทีมสปอนเซอร์รถแข่งได้ออกมาแจ้งว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการตัดสินใจของทีม service ที่เป็นเจ้าของรถไม่เกี่ยวข้องกับชื่อทีมผลิตภัณฑ์ที่เป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้น เจ้าของร้านได้ทำการลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน แต่ยังไม่ได้แจ้งความใดๆ ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเตือนภัย ผู้ประกอบการรถเช่าและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการแข่งรถ ให้ระมัดระวังพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้เพราะอาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายได้ คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับพฤติกรรมของทีมแข่งรถทีมนี้ คุณคิดว่าการกระทำเช่นนี้สมควรหรือไม่ และคุณคิดว่าวงการแข่งรถควรมีมาตรการอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย